มันลำบากเนาะ นี่ โอ้โห ได้ของแซ่บมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้ ต้มหนังวัวใส่ขี้เหล็กพี่น้อง ใส่บักขี้เหล็ก ออกมา มา ซัดเลย บ่ต้องเว้ายาก บ่ต้องยากๆ สำหรับพ่อใหญ่ตั้มซัดอย่างเดียวนี่ เบิ่งทีละหนัง มันสิจั่งใด๋กึบกับมา เอาหนังอย่างเดียวก่อนเนาะ ได้อยู่พี่น้อง มันสิเหนียวนิดนึง มันบ่ทันปานใด มา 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 พี่น้องมา ซัดเลย มันจะออกขมๆ นิดนึงนะ สำหรับไอ้ใบขี้เหล็กนี่ เก็บมาต้มหลายน้ำอยู่ครับ ต้มเอาความขมมันออก ก็ให้มันยังขมอยู่นะ ฮ้อนๆ ไก่สดฮ้อนๆ บรรยากาศก็ฮ้อน แกงก็ฮ้อน ข้าวเย็นแล้ว